รายการธรรมะชื่นบานวันนี้พบกับหัวข้อสนทนาธรรมที่ว่าสูงวัยทำใจให้สุข แล้วปัญหาอะไรคะที่ทำให้ วัยเพลินของเราส่วนใหญ่เนี่ย ใจไม่ค่อยเป็นสุข
ตามหลักพุทธเจ้าท่านบอกว่าเหตุที่ทำให้คนใจไม่สุขหรือทุกข์เนี่ย มันมีสองตัว คือความอยากกับความยึด ถ้า ยึดก็ไม่อยู่ อยากก็ไม่สนองตอบเลย อารมณ์ทุกข์จะเกิด ต้องระวังว่าอายุมากแล้วอย่าแฝงไปหาเรื่องหาราวกับใครเขา
ค่ะ
ควรจะถอยจากเรื่องราวทั้งหลายเอาความรู้เอาบุญเก็บเกี่ยวบุญตวงบุญไว้ เรื่องไม่เอาเอาแต่ความรู้กับบุญที่จะไว้บรรเทาทุกข์ชีวิตเรา
ค่ะ พบกันในรายการธรรมะชื่นบานทางช่องเพลินทีวีที่หมายเลข 10 ค่ะ